มีหลัก ธรรมะสั้นๆที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตร ผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรม ของพระบรมศาสดา เพื่อจะได้นำไปโยนิโสมนสิการ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม เพื่อการถ่ายถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ออกมาจากกาย ออกมาจากใจ นั้นสิ่งที่จะนำเสนอในโอกาสนี้ เป็นเรื่องของตัวที่จะมากำหนดซึ่งกรรม นะ ก่อนที่จะไปรู้ว่าอะไรคือตัวกำหนดซึ่งกรรมเนี่ย นะเรามารู้กรรมกันโดย สังเขป นะกันนิดหนึ่ง นะ พระบรมศาสดาได้ตรัสเอาไว้ว่าเรากล่าวซึ่ง เจตนาว่าเป็นกรรม กรรมก็คือเกิดจาก การกระทำ สามทาง คือทางกายทางวาจาและก็ทางใจ โดยเจตนา เพราะนั้นจะต้องมีเจตนาที่จะกระทำความตั้งใจที่จะกระทำซะก่อน นะ กรรมถึงจะปรากฏ นะ กายกรรม วจีกรรม แล้วก็มโนกรรม นะ และกรรมก็ยังแบ่งออกเป็นลักษณะอีก 4ประเภท ก็คือกรรมขาว นะย่อมมีวิบากขาวซึ่งกรรมขาวก็คือกุศลกรรมบท10กรรมดำย่อมมีวิบากดำ ก็คืออกุศลกรรมบท10แล้วก็กรรมทั้งดำทั้งขาว ก็คือ ทำกุศลกรรมบ้างอกุศลกรรมบ้าง และกรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อสิ้นกรรมนะก็คืออริยมรรค นะ มีองค์8นะนี่คือประเภทของกรรม ตอนนี้การที่เราจะ มีการกระทำกรรมนั้น นะ กายกรรม และวจีกรรม นะจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่ามโนกรรมปรากฏขึ้นก่อน ถึงจะมีกายกรรมและวจีกรรมได้ ทีนี้ตัวกำหนดกรรมแท้ๆเนี่ย คืออะไร นะ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในพระสูตรว่า กรรมและสุขทุกข์ เกิดจากผัสสะ นะ คำว่าเกิดจากผัสสะนี้หมายถึงว่าผัสสะจะเป็นแดนเกิด ของกรรมของทุกข์ แต่ไม่ใช่หมายความว่าเมื่อผัสสะกระทบแล้วเนี่ยกรรมจะปรากฏเลย นะซึ่งไม่ใช่ นะเพราะกรรมคือการกระทำนะหลังจากมี การผ่านกระบวนการของปฏิจจสมุปบาทมาแล้ว ตอนนี้ตัวกำหนดกรรมแท้ๆเนี่ย คืออะไร ก็คือสิ่งที่เรียกว่ากิเลส กิเลสก็คือราคะ ก็คือโทสะ ก็คือโมหะ ตัวกิเลสทั้ง3ประการนี้เมื่อเกิดแล้วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ ไปบันดาลให้เกิดอะไรขึ้นได้ แต่กิเลสทั้ง3นี้เมื่อเกิดแล้วเนี่ย มันจะสั่งผ่านสิ่งที่เรียกว่า ตัณหา ตัณหาในตัณหาจึงเป็นเหตุตัณหาเลยเป็นสมุทัย เป็นแดนเกิด อย่างเช่น เรามีราคะปรากฏซึ่งเป็นกิเลสมันก็เกิดตัณหา ความอยาก เป็นไปในกามตัณหาเป็นไปในภวตัณหา แล้วก็จะไปสร้างกรรมนะในสิ่งที่เป็นไปตาม ตัณหาคือตัวราคะนั้น แต่ถ้าเป็นโทสะ นะมันก็จะเกิดตัณหาที่เรียกว่าวิภวตัณหา มันก็จะไปสร้างกรรม ซึ่งเป็นไปตาม โทสะนั้น และโมหะก็เช่นกัน นะเพราะฉะนั้นตัวกำหนดกรรมก็คือตัวกิเลส3ประการนั่นเอง ถ้าเราจะจัดการกับตัวกำหนดกรรมคือกิเลส นะก็ให้มาจัดการที่ ตัวกิเลส ซึ่งการที่จะจัดการกับตัวกิเลสนั้นมันก็มีอยู่2วิธีก็คือ ละกิเลสกับระวังกิเลสไม่ให้เกิด นะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าผัสสะเป็นแดนเกิดของปัญหาทั้งหมด ก็มาดูที่ผัสสะนะผัสสะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและก็ทางใจ นะ เมื่อผัสสะกระทบ นะปรากฏแล้วเนี่ยถ้าเรามีสติทันผัสสะนั้น นะ นั้นอารมณ์ที่เกิดจากผัสสะนั้นไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือก็ธรรมอารมณ์ มันก็สักแต่ว่านะสักแต่ว่ารูปสักแต่ว่าเสียงสักแต่ว่ากลิ่น สักแต่ว่าลิ้น นะ สักแต่ว่า โผฏฐัพพะและสักแต่ว่าธรรมอารมณ์ นะ เมื่อสักแต่ว่าอารมณ์ต่างๆที่ปรากฏ นะกิเลสก็เกิดไม่ได้ นะ แต่ถ้าไม่ทันที่ผัสสะ นะเมื่อผัสสะกระทบแล้วเนี่ยเกิดการปรุงแต่งไปปรากฏที่เวทนาคือความรู้สึกพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง นะก็ให้มาทันที่ เวทนานั้นก็สักแต่ว่าพอใจสักแต่ว่าไม่พอใจ นะ นี่คือการเพียร ระวังไม่ให้กิเลสมันปรากฏ แต่ถ้าไม่ทัน นะหลังจากรับอารมณ์มาแล้วเกิดความพอใจไม่พอใจแล้วเนี่ย มันจะเกิดกิเลสก็คือราคะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง จึงต้องมาใช้เพียรละกิเลส ซึ่งการละกิเลสโดยตรงก็ทำไม่ได้ นะแต่เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าสติ พระพุทธองค์เลยตรัสว่าเมื่อจิตมีราคะก็ให้รู้ว่าจิตมีราคะเมื่อจิตมีโทสะก็ให้รู้ว่าจิตมีโทสะ เมื่อจิตมีโมหะก็ให้รู้ว่าจิตมีโมหะ ทันทีที่สติปรากฏกิเลสทั้งสามก็จะดับไป นะนี่คือการเพียรละ นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะจัดการกับตัวกำหนดกรรม ก็ต้องมาจัดการกับตัวกิเลส นะวิธีจัดการกับตัวกิเลสนะก็เป็นไปอย่างที่กล่าวมาก็คือเพียรระวัง และก็เพียรละ นะ เมื่อจัดการกับตัวกำหนดกรรมได้แล้ว นะกรรมทั้งหลายก็ไม่ปรากฏ นะ นี่คือธรรมะที่มีประโยชน์นะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ขอติดตามธรรมะ และมีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ